นี่นะครับ สวัสดีครับ ใครที่ยังไม่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
บังเอิญผมเดินมาเจอน้องเขานะครับ พอดีน้องเขาเนี่ยมารอ
ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่คนหนึ่ง มาทำ facelock
ใช่ค่ะ
มาทำ facelock เพราะว่า แบบว่ามีความหย่อนคล้อยนะ
ค่ะ
เราก็มาเป็นเพื่อนเขา
ใช่
ได้ตาดวงใหม่ไป
ใช่ค่ะ ว่างๆ แล้วก็เห็นคุณหมอว่างก็เลยทำตาด้วย
<laughs> ชิวๆเรียกว่าน้องเขาเนี่ยเพิ่งเปียกฝนมาด้วย
<laughs> ใช่ ค่ะ
เอ้ยแล้วตาเราโดนฝนไม่เป็นไรเหรอ
หนูดูแบบนี้ ผมช่างมันตาแบบ
หนูทำยังไง หนูทำยังไง
ปิดแบบนี้อะ
ไปอย่างนี้
ใช่
ไปไหนมาเล่าให้ฟังหน่อย
ไปเดินไอคอนสยามมาค่ะ
อ่ะเล่าเลยเล่าเลย
ไปช้อปปิ้งแบบชิลๆมาก
ชิวๆเลยเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไปถูกเหรอ
ไปถูก
เพราะว่าน้องเนี่ยมาจากที่ไหนบอกคนดูหน่อย
<laughs> มาจากนครค่ะ
นครปฐม
ใช่ค่ะ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
นครศรี
อ๋อนครศรี
นครราชสีมา
อ๋อนครราชสีมานะครับ น้องเขาเนี่ยมาจากนครราชสีมามาทำตา
ค่ะ
แต่เห็นจมูกไหม ดูทรงนี่ผมดูต้องให้ ต้องถ่ายให้ดูเลยครับ จมูกสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ทำไป1 เดือนนะครับ
เป็นลูกสาวธีรพรค่ะ
นี่ลูกสาวธีรพรนะครับ
<laughs>
นี่หน้าเราไม่แต่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หน้าสด
ผมก็ไม่สระด้วยนะ
ผมไม่สระด้วย
ให้ดูกันดิบๆ วันนี้มีเคสดิบๆสดๆ
อันนี้เป็นตัวของตัวเองมาก
เราเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราแบบว่า คือเรามาทำศัลยกรรมอ่ะ เราก็ต้องอย่างนี้เราจะไปแต่งทำไมเนาะ
ใช่ค่ะ มาแล้วก็ต้องลบเมคอัพอยู่ดี
ลบเมคอัพอยู่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เลยมาสดๆเลย สดกว่าอาหารทะเลอีก
อ๋อ สวยขนาดเลย
<laughs>
ที่บ้านขายอาหารทะเลเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ขายอะไร
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ นี่ก็เชื่อ อ๋อ คือเรามาแบบให้ดูกันสดๆเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะไหนดูแผลหน่อย แผลตาหน่อย นี่นะครับแผลตาเพิ่งทำเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ไม่บวมเลยค่ะ แล้วก็ไม่ช้ำ ไม่เจ็บด้วยนะคะ คุณหมอมือเบามาก
จริงปะเนี่ย
ใช่ หนูเป็นคนที่กลัวมีดหมอมาก
กลัว
ใช่
กลัวมีดหมอแป๊บนึง มีดหมอนี่คือหมอผีหรือยังไง
<laughs>
มีดหมอคือมีดหมอ
กลัว กลัวเข็ม กลัวศัลยกรรมค่ะ ใช่แล้วพอมาทำที่นี่ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บ
อ๋อ จริงไหมที่เขาบอกว่ามันดี ไอ้จมูกเอาจมูกก่อน เพราะว่าทำจมูกมาก่อน
ตอนทำจมูก ก็คือหนูแบบเหมือนเวลาเพื่อนทำเพื่อนก็บอกว่าเจ็บ แต่พอหนูมาลองทำเองก็ไม่ได้เจ็บนะคะ ก็คือหลังจากผ่าศัลยกรรมจมูกไปตอนนั้นประมาณ7วันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เขียวไม่ช้ำเลยอะค่ะ ใช่ ไม่ต้องกินยาช่วยเลย
ครับผม
ใช่
แล้วตาที่ทำเสร็จเมื่อกี้
ก็ไม่รู้สึกปวดนะคะ แต่มันก็มีจิ๊ดๆนิดหน่อยค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่บวมด้วยค่ะ
ชั้นตาธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็ได้ชั้นแบบพอใจมาก ใช่ แล้วก็ครั้งหน้าไม่แน่ใจว่าจะมาทำอะไรต่อ
ติดใจเหรอ
ใช่
จริงเหรอ มันเสพติดเหรอ
ใช่ค่ะ แพ้ทางที่นี่
แพ้ทาง โอ้แพ้ทางนี่เพลงรามานูนมาแล้วเนี่ย อ๋อคือเราแพ้ทางธีรพรเลย
ใช่ค่ะ
คือทำแล้วรู้สึกมันดีไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนาะ
ใช่
แต่ทั่วหน้าแล้ว
ค่ะ
อืม นี่นะครับก็ให้ดูนะครับมีรูปไหมมีรูปไหม หารูปก่อนทำหน่อยพอดีผมก็ไม่มีรูปก่อนทำมานะ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีด้วย
ใช่
รูปก่อนทำนี่ไม่ save ไปเลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอ้โห
ไม่มี
ไม่มี
ใช่
เดี๋ยวผมไปหารูปก่อนทำให้น้องเขานะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับใครที่อยากทำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะขอดูจมูกหน่อยเงยหน้าหน่อย
ค่ะ
นี่นะครับจมูกแผลอยู่ตรงไหนนี่แผลอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ค่ะว่าแผลอยู่ตรงไหนเพราะหนูไม่ได้เจ็บใช่
ไม่ ไม่รู้ด้วยเหรอ เอ้าแล้วเราตอนตัดไหมทำไม
แล้วหนูไม่รู้ ก็ไหมละลายเองอะค่ะแล้วก็มาให้คุณหมอเช็คแล้ว
เอ้า
ก็มีนิดหน่อยน่าจะประมาณตรงนี้อะค่ะ
คือเป็นไหมละลายเหรอ
ไม่เห็นเลย ใช่ค่ะเป็นไหมละลาย
คือเราทำเสร็จเรากลับนครเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องตัด
วันทำเสร็จใช่ไม่ต้องตัด
เอาใหม่ที่ผมเริ่มงงแล้วมาทำจมูกครั้งแรกทำเสร็จ
ใช่
กลับนครเลย
ใช่ค่ะมา วันนั้นมาพักฟื้นแค่2 วันเอง
ครับ
ใช่ มา แล้วก็มาล้างแผลกับคุณหมอแค่ครั้งหนึ่งแล้วก็ขอยาคุณหมอกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
หมายความว่าเสียเวลาแค่2
ใช่
วัน
ใช่ค่ะใช้เวลาแค่2 วันเองไม่ต้องลางานเยอะ
แล้วก็กลับบ้านเลย
แล้วก็ใช่หนูก็ไปทำงานได้ปกติเลยค่ะมันก็ไม่ช้ำไม่เขียวอืมใช่ค่ะ
อืม หมายความว่า
อันนี้ที่ใต้ตาดำอันนี้เป็นแพนด้านะคะนอนดึก
<laughs> นอนดึก
<chuckles>
แล้วทำไมนอนดึกอะ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
<chuckles> ใช่
อ๋อ
<chuckles>
โอเคใต้ตาที่นี่ก็รักษานะ
ใช่ค่ะ
มีฉีดนะ
ใช่
เอาหน่อยมะเอาหน่อยมะ
เดี๋ยวถ้า ครั้งหน้าน่าจะต้องรักษาหูกลาง <chuckles>
เอ้ยหูกลางทำได้
ใช่ ไม่นอนทับแล้วมันก็ไม่หุบ <laughs>
<laughs> แหมน้องเขากังวลเรื่องหูกลางนะ
นอนทับแล้วแล้วมันก็
อ๋อ ก็ยังอยู่นะอ๋อโอเค
<chuckles> ใช่ <chuckles>
เดี๋ยวที่นี่เขามีที่นี่ทำได้
ค่ะ
อ่ะลองปรึกษายัง
ยังเลยค่ะแต่คิดว่าน่าจะมี
ไม่รู้
plan มาที่นี่อีก
มาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ติดใจ
ใช่
อ๋อไหนเล่าเรื่องตอนนอนหน่อยที่นอนแล้วอะไรกลัวจมูกเบี้ยว
อ๋อ ตอนนอนนะคะก็คือเหมือนปกติเนี่ยถ้าสมมุติทำจมูกมาประมาณ1เดือนเนี่ยถ้าเรานอนบางครั้งเราก็กังวลที่จะจมูกเอียงนะคะ
อืม
แต่ทำกับคุณหมอที่นี่แบบเหมือนรู้สึกว่าจมูกเนี่ยรัดแกนเร็วอยู่นะคะก็คือ
อืม
หนูนอนทิ้งตัวแบบได้สบายเลยอะค่ะประมาณ2อาทิตย์แล้ว
อืม
เวลาเผลอหลับก็คือหลับทิ้งตัวไปเลยอะค่ะแล้วตื่นมาแบบ ก็ประมาทนะคะแล้วก็จมูกก็ไม่ได้เบี้ยวใช่ค่ะ
อืม ก็โอเคนะผลลัพธ์แล้วผมว่าแต่งหน้าน่าจะเฟี้ยวเลยนะเนี่ยลองแต่งหน้ายังตอนก่อนตอนที่ทำจมูกไป
ใช่ค่ะ อืมยังไม่ลองอะค่ะ
คือเป็นคนไม่ทำงานไม่ต้องแต่งหน้าเลยเหรอ
ก็คือ แต่งหน้าค่ะแต่ว่าก็คืออย่าทำตาอะไรให้เสร็จแบบทีเดียวไปเลย
อ๋อ
ใช่
คือทำจมูกกับตาทีเดียวให้เสร็จไปเลยทีเดียว
ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นจะทำตาด้วยเหมือนกันแล้วก็ แล้วก็จะทำตาไปพร้อมจมูกแล้วก็ คิดว่ากลัวว่าจะเจ็บ
อืม
ก็เลย จองแค่จมูกไปก่อนแล้วก็แอบเสียดายเหมือนกันแล้วก็รีบกลับมาเลยค่ะ
<laughs> อ๋อคือตอนนั้นถ้าเกิดทำทีเดียวก็คือจบไปเลยนะ
ใช่กลับมาทำตา ใช่ใช่ค่ะ แล้วพอทำจมูกเสร็จก็เออก็กังวลอยากจะทำเหมือนกันแต่ลางานไว้แค่2
แหม
วันก็เลยต้องกลับก่อน <chuckles> ค่ะ
อ๋อแล้วที่นี่ลูกค้าเป็นไงเยอะไหม
เยอะมากลูกค้าแบบขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดาวันปกติวันทำงานของทุกคนนะคะก็คือลูกค้าเนี่ยเยอะมากตอนที่หนูมาทำจมูกเนี่ยหนูมาทำแค่วันอาทิตย์นะคะก็คือถ้าลูกค้าเยอะก็ปกติแต่วันนี้วันจันทร์แบบเยอะมาก ค่ะ
อืมใครจะทำก็ต้องจองเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบมาทำได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ walk in เข้ามาไม่ได้เลยอะค่ะ
ต้องจองนะครับผ ม ไม่มีที่นั่งเก้าอี้
ใช่ไม่มีที่
ดนตรีเลยป่ะวันนี้
เก้าอี้ดนตรีเลย
ลุกปุ๊บหายเลย
ใช่แล้วก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย
ทำไมอ่ะ
<chuckles> เดี๋ยวเพื่อนแย่งเก้าอี้
<laughs> อ๋อกลัวเพื่อนแย่งเก้าอี้
<laughs> ใช่
โอ้นี่นะครับชีวิตของคนที่เดินทางมาไกลผมก็เข้าใจเขานะ
<chuckles> ค่ะ
เดินทางมา
ดูคึกคื้นมากค่ะที่คลินิก
อืมเขาก็อยากนั่งนานๆนะ
ใช่ค่ะ
ไม่กล้าลุกเลยเดี๋ยวไม่มีเก้าอี้นั่งนะครับผม
ใช่เป็นเก้าอี้ดนตรีเลยค่ะ
โอ้โหนี่ลูกค้าการันตีเองเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูหันด้านข้างหน่อยหันด้านข้างหน่อย
ค่ะแล้ว
นี่ให้ดูนะครับ
แล้วเมื่อก่อนหนูก็ไม่มีสันแล้วก็มีสันขึ้นดูเป็นธรรมชาติอะค่ะดูไม่ตั้งแบบเป็นแท่งอยู่
แค่1 เดือนเองเนาะ
ใช่ค่ะแค่1 เดือน
ดูธรรมชาติเนาะ
แล้วถ้า 3 เดือนมันก็จะแบบสวยเข้าโซใช่กว่านี้
รัดแกนนะ หมายความว่าโจทย์ที่เราต้องการคือทรงธรรมชาติ
ใช่ค่ะธรรมชาติ
ที่ดูแล้วมันดูได้ทุกวี่ทุกวันดูไม่เบื่อ
ใช่ดูไม่ปลอมอะค่ะดูแบบ <chuckles> มันไม่ตั้งดูอยู่แบบนี้ค่ะใช่
อ๋อเดี๋ยวหันอีกข้างหน่อยให้อีกข้างหน่อย นี่นะครับใครที่
ค่ะ
อยากทำนะครับ
ค่ะ
นี่หน้าสด ผมไม่สระเพิ่งเปียกฝนมา
ใช่ ใช่หน้า
ยังสวยขนาดนี้
ใช่ค่ะแต่น้ำอาบนะคะ
ถ้า อาบน้ำอาบนะครับผม
<laughs>
ถ้าใครอยากจะ ให้ดูแบบว่าเนี่ยหน้าสดเป็นอย่างเงี้ยอยากทำก็เข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอารูปหน้าส่งมาให้ดูอยากทำจมูกแบบนี้อยากได้ตาแบบน้องเขาน้องชื่ออะไรนะ
ใช่ ชื่อตี้ค่ะ
น้องตี้นะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ มาจากนครนะครับนี่ให้ดูนี่นั่ง
ค่ะ
กำลังนวดอยู่เลย
ค่ะสบายมากค่ะ
นั่งสบายครับรอเพลินๆนะครับ
อืม ใช่ มาทำกันเยอะๆนะคะ
นี่ครับดูที่ทำธรรมชาติมากทำตาไป ทำตาเสร็จเมื่อกี้นะครับแล้วก็จมูก
ใช่ค่ะไม่มีเลือดเลยค่ะ
นี่ครับ
ใช่ขนาดหนูเป็นคนทานวิตามินแบบ
เอามันได้งดวิตามินเหรอ
ไม่ค่ะ
เอาจริงๆเขาให้งดวิตามินนะ
แล้วก็เลือด ใช่
เอาเหรอมันไม่ได้งดด้วย
อืมใช่แล้วเลือดก็ไม่มีด้วย ไม่ซึมเลยอะค่ะแผลดีมาก
งานละเอียด
ละเอียดมากงานหัตถกรรมดีมาก
นี่นะครับแหม
ใช่
เดี๋ยวรอดูพี่เขาที่มาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่เขาทำ facelock
ไป ผมจริงๆผมอยากถ่ายแบบ หลายๆมุมหน่อยนะ
ค่ะ
เนี่ยให้ดูมุมนี่โอ้โหดีเลย ให้ดูอีกมุมหนึ่ง คิดว่าถ่ายรูปอยู่นะโพสไปเรื่อยๆ ให้ดูหลายๆมุมสมมุตินี่ถ่ายรูปอยู่ลองหันลองโพสหน่อยลองโพสหน่อย นี่นะครับผมจะให้ดูสมมุติเราถ่ายรูปอยู่นะครับ นี่นะธรรมชาติมากเลย
ธรรมชาติมากผมโดนฝน
พรุ่งนี้สัญญาว่าฝากผมมานะ
ใช่
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง
แล้วก็มาสระผมที่คลินิกก็ได้ค่ะ
ถามเขาก่อนนะว่าคิวเขาเยอะเปล่า
คิวว่างค่ะ
<laughs> คิวว่างใช่ไหม
ใช่
บอกเขาบอกแล้วใช่ไหม
ล็อกคิวไว้แล้ว
ล็อกคิวไว้แล้วด้วย
ใช่
ถ้าใครอยากจะมาทำอะไรเงี้ยแนะนำให้ล็อกคิวให้เรียบร้อย
service ดีมาก ใช่ค่ะ
สระผมบางทีคิวไม่มีนะ
ใช่ไม่มีเพราะว่าลูกค้าเยอะมากค่ะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวลองโพสมุมนู้นหน่อยมุมนู้นหน่อย มุมนู้นหน่อย นี่นะครับนี่นะครับ มองด้านนี้ด้านนี้
เดี๋ยว plan เดือนหน้าก็คิดว่าน่าจะมาทำฟิลเลอร์ร่องแก้มแล้วก็เสร็จค่ะ
อ๋อฟิลเลอร์
ใช่
แผนต่อไปคือทำฟิลเลอร์
ใช่
ทำที่ไหนครับ
ที่นี่ค่ะ
ทำที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่เพราะคิดว่าน่าจะแบบอยู่ได้นาน
อ๋อคือ ไม่เห็นแบบ
เพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ของอเมริกาค่ะ
เฮ้ยจริงปะ
จริงค่ะ
ผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย ที่นี่เขามีฟิลเลอร์อเมริกาเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เราก็เลยเลือกที่นี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหจัดหนักจัดเต็ม
แพ้ทางธีรพร
แพ้ทางธีรพร น้องเข้าไปอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
ค่ะ
เปิดเฟซบุ๊กหน่อย เข้าธีรพรหน่อยพอดีอยู่คนเดียวเนี่ยทีมงานกลับหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
นั่นแหละ ใครที่ดูอยู่นะครับผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านให้หน่อย
ค่ะ
<laughs>
ทำปากมาด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะปากเนี่ยหนูฉีดฟิลเลอร์อะค่ะ ใช่
ฝากอ่านหน่อย
ทำจมูก ทำฟิลเลอร์อีกค่ะเพราะน้องมีร่องแก้มเยอะใช่ค่ะ
ต้องมาเติมหน่อยนะ
ทำกับคุณหมอท่านไหนคะสวยค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> คุณหมออะไรทำให้จำได้ไหม
ใช่เป็นของอาจารย์ขันติคุณหมอขันติค่ะ
อืม อืม
ใช่ ทีมอาจารย์ที่นี่แบบ โอเคทุกคนเลยค่ะ
ของจริงเลย
ใช่ของจริงเลยค่ะ
อ่ะ พูดภาษาใต้ให้หน่อย ได้ไหมแรงใต้หน่อยแรงใต้หน่อยบอกคนใต้ที่ดูอยู่หน่อย
ได้ ใน <laughs> ฝากคนใต้ที่ดูอยู่นะคะก็คือสามารถมาทำกันได้เยอะๆค่ะ ค่ะ
ดียังไงบอกเขาไปดียังไง
ดีมากค่ะเพราะว่าเพอะจะน้อยมากแล้วก็รอยช้ำก็จะไม่มีค่ะ ค่ะแล้วก็ อืม คุณหมอดูแลแผลหลังการรักษาดีมากค่ะ
อืม
ค่ะติดตามอาการได้ดีมากค่ะ
แหม อืม
มาทำกันเยอะๆนะคะ
นี่แหมสุดยอดเลย
กรุงเทพก็แค่ปากซอยค่ะ
<laughs> กรุงเทพแค่ปากซอย <laughs> คนจะสวย นะ โอเคนะแหมขอบคุณมากเลยครับที่มา
ค่ะ
ไลฟ์ให้นะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย